สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ เจอช็อตเด็ดพี่น้อง นี่ victor ห้าร้อย เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ทั้งสามเลย โอ้แต่คันนี้นี่มิดล้อเลยครับนะ Euro three พี่น้อง เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ สามร้อยสี่สิบสี่พลังม้าสองเพลา โอ้ใช้แต่ฮีโน่แล้วนะ แล้วก็มี develon by doosan ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ เอ โอ้ไม่ได้เจอนานครับ แล้วก็มีหนุ่มตีครับอยู่ตรงกลาง Sany โอ้ รวมด้วยช่วยกันครับ ขุดลอกอ่างเก็บน้ำ เพื่อจะ เก็บน้ำอนาคตครับนะ อ่ะ เอาดินออกพี่น้อง เพราะมันมิดล้อเลย ให้เบาที่สุดครับแล้วก็ค่อยดันนะ <laughs> ตายก็บอกเที่ยวแรกอะ เอา โอ้ แปด เจ ตัวนั้น แปด เจ ครับ มี แปด เจ กับ อ่า หนึ่ง เอ สองหก กับไอ้ป๋า ดินสมองดินสมองนะ มันเป็นบ่อเก่าวะนี่ <laughs> เอาป๋าป๋าขึ้นเลย เพิ่นดันแล้วเพิ่นดันแล้ว โอ้ ต้องค่อยๆครับต้องค่อยๆ เพราะว่ากลัวจะ คือรถใหม่ครับต้องต้องถนอมหน่อย นะครับเอาดินออกหมดแล้วก็ ค่อยๆดัน ว่าทรงยังหล่ออยู่พี่น้อง ยังเปรี้ยเลย develon by doosan ก็ ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่นะครับ โอ้เจอเสือดำด้วยครับนะ เสือดำมาคุมงานหรือเปล่าเนี่ย เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ เนาะอ่ะโอ้ขยับแล้วนี่เบาแล้วครับเบาแล้ว เอา เอา โอ้ เอา เดินดันครับเดินดันโอเคครับ ดินสมองพี่น้อง อ่ะดำไหม เครื่องยนต์หกสูบ หกสูบไดเรก โอ้หนุ่มตีอยู่ตรงกลางเลยพี่น้องโอ้ นี่นี่เกิดที่ <laughs> แดนแผ่นดินใหญ่ทั้งสามนะครับนะ ทั้งสามเสือเลย อ่าสองร้อยซีครับสี่สูบความมันเร็ว develon by doosan ก็ อ่าหกสูบ เปิดหน้าใหม่ก็จะ อาจจะมีจมบ้างครับ <laughs> รอทั้งสามก็รอทั้งสาม กระบอกเทาครับกระบอกเทาโอ้ลายไปปิ้งให้พร้อมเลย ดูซานี่ก็ หล่อคนละแบบครับนะ อ้าว โอ้ โอ้ตั้งลำใหม่ครับตั้งลำใหม่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ โอ้เดี๋ยวให้ดูรอบๆพี่น้อง อึบ โอ้ <laughs> สวดทรงองค์เอวไม่ธรรมดาครับ ถ้าเป็นดูซานก็จะผลิตที่เกาหลีใต้นะพี่น้องโอ้ดูดูดูก้อนเมฆ ดูท้องฟ้าสวยมากครับ เค สาม วี อ่าเครื่องยนต์ก็ เครื่องยนต์ดูซานนะครับนะ โอ้พลังมาเนี่ยเยอะนะ ร้อยเท่าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนะ ช่วงล่างไบแท็กอะแปดสิบเซน roller เจ็ด carrier สอง ตัวเดินดูซาน develon by doosan ก็ ประกอบที่เมืองจีนนะครับ ทำให้ค่าตัวนั้น ไม่แรงครับไม่แรงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นดูซานก็ ที่เกาหลีใต้ครับนะ อ่ะ ไหวไหมโอ้สบายมากครับ ตรงนั้นเจอดินสมอง สนใจครับดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ไม่ได้เจอนานครับดูบั้นท้ายเขาหน่อย โอ้ อ่ะ มาดูอีก สอง สองหนุ่มตีพี่น้องโอ้โห นี่สองร้อยสี่ อันนี้ของมันเร็วครับพี่น้องของมันเร็ว โอ้ถือว่ามวยถูกคู่ครับนะ กำเนิดเกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่เหมือนกัน จัดจ้านในย่านนี้ครับ โอ้อ่างเก็บน้ำตรงนี้ไม่มีน้ำเลยครับนะ ถ้าขุดได้ลึกๆสวยๆก็จะเก็บน้ำเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้กันครับ งานใหญ่ก็ต้องรถใหญ่แล้วครับพี่น้อง โอ้สองร้อยสี่นี่ อ่ะ มาดูดูสวดทรงเอวกับ develon by doosan แต่ว่า อ่า เครื่องยนต์ direct กับคอมมันเร็วครับนะปั๊มก็คล้ายๆกัน เอ สาม วี Sany ก็ดูแลโดยแม็ก Sany ครับนะ ดูน้ำไม่น้องนะน้ำไม่เยอะครับในอ่าง victor ห้าร้อยครับ แปด จี กับ หนึ่ง เอ สุดยอดสดสดสดร้อนร้อนเลยครับนะ อ่ะ ฝนน่าจะตกพี่น้อง ตอนนี้ก็เที่ยงนะบ่ายๆน่าจะลงครับ สนใจ Sany ก็สอบถามได้ ตัวนี้ค่าตัวอยู่สามล้านเก้าหมื่นครับนะแต่ว่า develon by doosan ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ เอ นี่ ไม่แน่ใจครับนะ อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ